หมอบอกว่าไม่ให้เตะบอลจนกว่าแผลจะหายโอ้ยาวเลยทีนี้
อ๋อมัน
เรื่องใหญ่ละ
มันเสียใจตรงนี้ใช่ไหมลูก เสียใจตรงไม่ได้เตะบอลใช่ไหมครับ
เขาให้อยู่เฉยๆ
อ๋อ
สามสี่วัน กินยาไปอีกโอ้ย ตายแล้วเรื่องใหญ่เลยนะนี่
นิดนึงนะครับ เราเก่งแล้วเราเก่งแล้ว ไม่เสียบแล้วครับ นี่มันเป็นหนอง
นี่ตัดนิ้วนั้นนะรู้สึกจะ ครั้งที่สามแล้วนี่
อืม ต้องดูแลด้วยนะคะไม่ใช่ว่าตัดไปแล้ว
แต่แฟนเขากลัวว่าติดเชื้อก็เลยไปหาหมอเพราะมันหลายครั้งแล้วเพราะว่า
อืม
เจ็บไหม เจ็บ <laughs> มันมันยาวใช่ไหม
เสร็จแล้ว แค่นี้เลย ไม่มีแผลไม่มีเลือดนะคะผม เตะบอลได้ตามสบายเลย อยากเตะวันนี้ก็ได้อ่าอันนี้พี่เอาแผล ที่มันอันนี้ออกนิดนึง
แต่เขาบอกว่าเขากดแล้วเขาไม่เจ็บ แต่มันเป็นหนองออกมาตลอด
อันนี้เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บหายแล้วไปกลับบ้าน <laughs> ยิ้มได้แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้จะร้องไห้เหรอ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวพี่เอาขนมให้กินเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพี่ทำแผลให้